กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บลูเบอร์รี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆ เด้พี่น้องจ๋า มื้อนี้ไปเก็บมา ไปมื้อเช้าเนี่ย ตำขนมจีน ออกมากินนะอยู่ข้างนอก ข้างสาปลานี่ มื้อนี้น่ะ 30 องศา ท่อกันกับบ้านบ้านเฮา 40 องศาพี่น้องจ๋า โอ้ย แต่ข่อยก็อยากกินคือเก่า มา ผักข่อยก็มีกะหล่ำดอก ดอกกะหล่ำอ่ะ ข่อยซื้อมาหัวบักน้อยหนึ่ง หม่องสิไปเก็บอันบลูเบอร์รี่นี่แหละพี่น้องจ๋า หัวเท่าเพียบาท 1 เหรียญ 50 เซนต์เนาะ เห็นมันงามนะ ก็เลยแบบจัดมานะ เพราะว่าสิแกงส้มพี่น้องจ๋า ลวกแล้วก็เฮ็ดซอสร้านก็แซ่บๆ เมนู ผู้ใดบ่มีก็จัดโลดพี่น้อง ผักแพว พี่น้องเบิ่งแหน่ผักบุ้ง ตาอีโตน อันเอายอดไป เอาก้านไปเสียบ มันได้กินอยู่เด้พี่น้อง กำลังขึ้นงามๆ มา บ่หลายยายห่าง บ่มีอีหยังมากมายดอกพี่น้อง คอนเทนต์คืออะไร สรุปคอนเทนต์คืออะไรนี่ล่ะ สรุปโลดพี่น้อง สแต็ก คอนเทนต์ไม่มีอะไรตายตัวจ้ะ แล้วแต่ไผสิตีความหมายแบบใดนะ การฮ้อนๆ น่ะ กินเผ็ดๆ น่ะ เข้ากัน เข้ากัน ผักบุ้งยอดเดียว ครับ ตำใส่พริกแห้ง ตำใส่พริกแห้งพี่น้อง เสียงแมงวันนะวิน ผักแพวเนี่ย มันจะนำเผ็ดเด้อจ้ะ เผ็ด เผ็ดนำเลย ยุ ชงให้เผ็ดน่ะ มะระ น้ำ พักร้อนแล้วจ้ะพี่น้อง หยุดแล้วจ้ะ ยังไม่หยุด 3 อาทิตย์ แต่ก็ยังไม่รู้จะไปเที่ยวไหน อยากไปเที่ยวอยู่ แต่ก็ห่วงสวนพริกคือเก่า พี่น้อง ก็ห่วงอยู่จ้ะ ห่วงสวนพริกเนาะ เผ็ด จ้า ได้บรรยากาศขนาดพี่น้องเอ้ย เผ็ดเผ็ด ตำขนมจีนเผ็ดเผ็ด กับบรรยากาศฮ้อนๆ นี่ ลอดกะเก่งเติบจ้ะ เผ็ดละบัดนี้พี่น้องเอ้ย น้ำหูน้ำตา ซื้ออันพริกแห้งเขยลาว เผ็ดเผ็ดพี่น้อง ไปเด้อๆ ข้อยเผ็ด สาระไม่มีจ้ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่ เห็นว่าก็ได้ ขอบคุณค่ะ